Thresh เป็นวิญญาณชั่วร้ายบนเกาะแห่งเงา เขาเคยเป็นผู้ดูแลความลับทางเวทมนต์ แต่เขากลับโดนครอบงำโดยพลังที่เหนือกว่าความตาย ณ ตอนนี้เขามีตัวตนได้จากการทรมาน และการทำลายเหยื่อของตัวเอง ให้ทุกข์ระทมอย่างช้าๆ โดยวิธีการสุดแสนสร้างสรรค์ บรรดาเหยื่อของเขาได้รับความเจ็บปวดที่เกินกว่าจะทนได้ และ Thresh ยังทำให้ดวงวิญญาณทุกข์ทรมาน ด้วยการกักขังดวงวิญญาณไว้ในตะเกียงปีศาจของเขา ยินดีต้อนรับเข้าสู่เนื้อเรื่องแชมเปี้ยนของ Thresh the Chain Warden แชมเปี้ยนตำแหน่ง support ที่ดีที่สุดตั้งแต่ Riot ได้สร้างแชมเปี้ยนขึ้นมาตลอดระยะเวลาสิบ ปีนะครับ สงสัยกันนะสินะฮะว่าทำไมผมกล้าลั่นสักขนาดนี้นะครับ ถ้าลองไปดูแชมเปี้ยนสปอตไลท์ตั้งแต่ตรงนี้ออกมานะครับ จะรู้เลยว่าไม่มี skill ไหนเลยนะครับที่จะถูกเปลี่ยนหรือว่าถูก rework สัก skill เดียว และเป็นตัวละครใหม่ตัวเดียวนะครับที่ในระดับ pro scene เนี่ยนำไปใช้แข่งขันกันตั้งแต่ช่วงแรกที่อนุญาตให้ใช้แข่งนะครับ และเป็นตัวละครที่สร้างชื่อกับผู้เล่น support ระดับตำนานกันทั่วโลกเลยก็ว่าได้ครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครเดียวที่ถูกหยิบมาเล่นและแข่งขันเป็นระยะเวลากว่า แปด ปีนั่นเองครับด้วย skill ที่ครบเครื่องนะครับในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมไม่ว่าจะเป็น Death Sentence นะครับ Dark Passage Flay The Box ผมกล้าพูดเลยว่านี่คือชุด skill ที่ดีที่สุดในเกม League of Legends นะครับมีทั้ง ซี ซี Mobility สามารถใช้ได้ทั้งจังหวะรุกและจังหวะรับนะครับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนเล่นเท่านั้นเลย และสุดท้ายนะครับทุก skill เนี่ยมันสื่อถึงเนื้อเรื่องของนักบวชโรคจิตคนนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเราไปฟังเนื้อเรื่องของ Thresh ผู้คุมวิญญาณของเกาะ Shadow Isles กันเลยดีกว่าครับผม วิญญาณชั่วร้ายที่มีนามว่า Thresh ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเพียงคนธรรมดาที่มีนิสัยประหลาดผู้หนึ่ง ในอดีตกาลเขาเป็นเพียงผู้คุมหนึ่งในภาคีที่อุทิศตนเพื่อการรวบรวมและปกป้องความรู้ลึกลับ ภาคีนี้จัดตั้งขึ้นบนเกาะศักดิ์สิทธิ์ซึ่งถูกคุ้มครองและซ่อนเอาไว้จากโลกภายนอกด้วยหมอกเวทมนต์ผู้นำของภาคีเห็นว่า Thresh ได้รับใช้ภาคีมาอย่างยาวนาน จึงได้มอบหมายให้ Thresh ทำหน้าที่ผู้พิทักษ์ห้องลับใต้ดินที่ซ่อนอยู่ใต้เมืองเฮเลีย ที่นี่เป็นที่เก็บสะสมวัตถุอันตรายจำนวนมาก Thresh เป็นผู้เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นและมีระเบียบแบบแผนทำให้เขาเหมาะสมกับงานนี้เป็นอย่างยิ่ง แต่ในช่วงนั้นเองเพื่อนร่วมภาคีต่างรับรู้ในความชื่นชอบความโหดร้ายของเขา แม้ว่าจะยังไม่ร้ายแรงอย่างเห็นได้ชัด หรืออย่างน้อยก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ เขาก็ถูกรังเกียจจากผู้คนในภาคีไปเสียแล้ว เขาได้รับมอบหมายหน้าที่การงานที่ทำให้เขาต้องอยู่ห่างจากคนอื่นทำให้เขาไม่ได้รับการยอมรับอย่างที่เขาควรจะได้รับ Thresh ต้องโดดเดี่ยวอยู่ในความมืดเป็นเวลานานนับปี ขณะที่เดินตรวจตราไปตามโถงทางเดินยาว โดยมีเพียงตะเกียงและความขุ่นเคืองใจเป็นเพื่อนเท่านั้น โอกาสของเขามาถึงเมื่อกองทัพของราชาผู้บ้าคลั่ง สามารถบุกรุกเกาะผ่านม่านหมอกที่บังตาเข้ามาบนชายฝั่งของเกาะศักดิ์สิทธิ์ได้โดยไม่ได้รับเชิญ Thresh แอบดีใจ ที่ได้เห็นการสังหารหมู่ภายในเกาะ ราชาผู้บุกรุกเข้ามานั้นหมกมุ่นกับการฟื้นคืนชีพให้กับราชินีที่เสียชีวิตไปแล้วของเขา และ Thresh ก็ยินดีที่จะนำเขาไปยังสายน้ำแห่งชีวิตที่ถูกร่ำลือกันมา มีเพียงสมาชิกอาวุโสที่สุดของภาคีเท่านั้นที่รับอนุญาตให้เข้าไปยังสุสานใต้ดินที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเป็นที่อยู่ของสายน้ำแห่งชีวิต และเมื่อมีเหล่านักรบที่ยิ่งใหญ่ของราชาบ้าคลั่งคอยหนุนหลัง Thresh หัวเราะเยาะเมื่อได้เห็นผู้พิทักษ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถูกฆ่าตายต่อหน้าตน เขาคิดว่าในที่สุดแล้วเขาก็ได้รับในสิ่งที่เขาควรจะได้สักที มีเพียงผู้ที่อยู่กับราชาบ้าคลั่งเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้น เมื่อราชาได้นำร่างไร้วิญญาณของราชินีของตน จมลงไปในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งผลที่ตามมาจากเหตุการณ์ดังกล่าว กลับสร้างความปั่นป่วนทั่วทั้งรูนเทรา คลื่นมหันตภัยของพลังมืดได้แผ่พุ่งออกไปทุกทิศทาง ปกคลุมเฮเลีย และแผ่ออกไปทั่วส่วนอื่นๆของเกาะศักดิ์สิทธิ์หมอกขาวบริสุทธิ์ที่ครั้งหนึ่งเคยปกป้องคุ้มครองพวกเขา กลับแปรเปลี่ยนเป็นหมอกสีดำทมิฬสิ่งมีชีวิตทุกชนิดถูกมันกลืนกิน และสูญสลายไปในพริบตา แต่ดวงวิญญาณของคนเหล่านั้นกลับถูกกักขังอยู่ในสิ่งที่ก้ำกึ่งระหว่างความเป็นและความตาย ตัว Thresh เองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่โดนกลืนกินวิญญาณ แต่ในขณะที่คนอื่นๆกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวกับโชคชะตา Thresh กลับมีความสุขกับมัน เขาสามารถหนีรอดจากการล่มสลายครั้งนี้ได้ โดยการกลายร่างเป็นวิญญาณอสุรกายที่เพลิดเพลินไปกับการทรมานผู้อื่นที่ไม่ต้องถูกจำกัดด้วยกฎเกณฑ์ของความเป็นมนุษย์ เวลาผ่านไปนานนับศตวรรษรูปลักษณ์เขาก็ค่อยๆเปลี่ยนไปตามความอาฆาตพยาบาทและความโหดร้ายที่เกาะกินอยู่ในใจของเขา Thresh รู้สึกขบขันเมื่อรู้ว่านักรบสุดแข็งแกร่งอย่างเฮคาริมและเลดรอสก็ถูกหมอกทมิฬกลืนกินจนเหลือเพียงแต่เศษเสี้ยวตัวตนแค่บางส่วนเท่านั้น กลับกัน Thresh กลับแข็งแกร่งขึ้นเหนือกว่าอดีตนักรบทั้งสองคน Thresh มีแรงผลักดันที่จะล่าวิญญาณที่ต่ำต้อยเหยื่อที่เขาชอบที่สุดคือเหล่าวิญญาณที่กลัวแม้กระทั่งเสียงโซ่หรือตะเกียงประจำตัวของ Thresh ไม่ว่าพวกเขาจะมีความแข็งแกร่งหรือมีศรัทธาเพียงใด Thresh ก็ตั้งใจที่จะทรมานวิญญาณเหล่านั้นอย่างช้าๆ โดยเขาจะเข้ามาในจิตใจเพื่อค้นหาความกลัวและจุดอ่อนของเหยื่อ โดยจะนำมาทำลายพวกเขาจนถึงที่สุด Thresh จะทรมานเหยื่อตราบจนชีวิตของพวกเขาไม่เหลือชิ้นดี ไม่ว่าจะเป็นการพรากคนรักของเหยื่อ จนเหยื่อไม่เหลือจุดมุ่งหมายในชีวิต และเมื่อความหวังสุดท้ายของเหยื่อได้ดับวูบไป โซ่ตะขอของ Thresh จะลากพวกเขาเข้ามาอยู่ในอุ้งมือปีศาจของเขาในที่สุด ถึงกระนั้นก็ตาม ความตายของเหยื่อก็ยังไม่ใช่การหนีจากความทรมานนี้ เพราะ Thresh ยังคงทรมานเหล่าวิญญาณของผู้ที่เป็นเหยื่อเหล่านั้น โดยการกักขังพวกเขาไว้ในตะเกียงต้องสาปเพื่อให้เหล่าวิญญาณอันต่ำต้อย เป็นพยานของการทำลายล้างตลอดชั่วกาลนาน แต่มีดวงวิญญาณเพียงดวงเดียวที่หลบหนีเข้าออกไปได้เซนนาซึ่งเป็นหนึ่งในองครักษ์แห่งแสงที่เขาเกลียดชังนางได้เสียชีวิตลงอย่างน่าอนาถหลังจากที่เผชิญหน้ากับ Thresh ในห้องใต้ดิน ลูเชียน สามีผู้คลุ้มคลั่งของเธอได้ออกตามล่าวิญญาณดวงนี้เป็นปีๆและหมกมุ่นอยู่กับการตามล่าวิญญาณภรรยาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น อีกทั้งยังยอมปล่อยให้ความโศกเศร้า และความโกรธเข้าครอบงำจนเกือบหมดสิ้นสำหรับ Thresh แล้วถือเป็นความเพลิดเพลินอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะได้ครอบครองวิญญาณของลูเชียนตะเกียงของ Thresh ก็ถูกโจมตีด้วยความเคียดแค้นจนถูกเปิดออก และวิญญาณเซนนาก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมา Thresh รู้สึกสนใจในความแข็งแกร่งของความผูกพันระหว่างมนุษย์ทั้งคู่เป็นอย่างยิ่ง เขาจึงตัดสินใจยอมปล่อยให้ทั้งคู่ได้ชัยชนะเล็กๆ ที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไร ด้วยรู้อยู่เต็มอกว่าเกมไล่ตามแสงและเงาที่กำลังเล่นอยู่นั้นยังจะไม่จบสิ้นง่ายๆ เชื่อหรือยังครับว่าเนื้อเรื่องของเหล่าตัวร้ายในเกม League of Legends เนี่ยมันเท่และก็น่าสนใจกว่าพวกคนดีเยอะเลยนะครับ คือเนื้อเรื่องของตัวพวกนี้เนี่ยมันมักจะมีสาเหตุว่าทำไมมันถึงกลายเป็นตัวร้ายได้นะครับ และส่วนมากนะครับตัวร้ายเหล่านี้นะครับมักจะโดนกระทำจากเหล่าคนดีในเนื้อเรื่องอยู่เสมอเลยนะฮะอย่าง Thresh เองนะครับก็ถูกคนในภาคีเนี่ยไม่ยอมรับนะครับและโดนบังคับให้ไปทำงานเฝ้าห้องคนเดียวอยู่หลายปีนะครับผมว่า Thresh เนี่ยก็น่าจะโดนบูลลี่หนักอยู่เหมือนกันนะไม่งั้นเนี่ยผมว่าคงจะไม่สะใจที่ Viego นะครับไล่ฆ่าพวกนักบวชบนเกาะ Blessed Isles หรอกนะครับผมคิดแล้วก็ยิ่งน่าสงสาร Thresh นะครับก็เลยเข้าใจได้นะครับว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นตัวร้ายที่น่ากลัวได้ถึงขนาดนี้นะฮะโอเคนะครับหวังว่าจะสนุกกับเรื่องราวของ Thresh นะครับนักเกียรติวิญญาณในตำนานกันนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับ Robert Chase ไว้เจอกันใหม่กันในโอกาสหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
The chains with all the strength you may. Drag the chains, drag the chains.